ใจละลาย แมท ภีรนีย์เปิดโหมดเซ็กซี่เล่นน้ำชิลๆที่มาลดีฟส์ ทำแฟนๆแห่ชมความแซ่บรัวๆ นางเอกสาวสวยแมท ภีรนีย์เปิดโหมดเซ็กซี่เล่นน้ำชิลๆที่มาลดีฟส์ ทำแฟนๆแห่ชมความแซ่บรัวๆ งานนี้ยอดไลค์พุ่งสูงมากเพราะสาวแมทสวยมาก เปิดตัวด้วยการสวมแหวนหมั้นและขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปแบบเก๋ๆ สำหรับนางเอกดังแมท ภีรนีย์คงไทย งานนี้พอเปิดตัวปุ๊บสาวแมทก็เผยโมเมนต์น่ารักน่ารักกับหวานใจเฟรม ภีมเดช ให้เห็นกันมากขึ้นทันที ทำเอาแฟนๆที่หลงรักคู่นี้ต่างพากันอมยิ้มและเชียร์หนักมากขึ้นทุกขณะ ล่าสุดทั้งสองคนไปเที่ยวพักผ่อนกันที่มาลดีฟส์และไม่พลาดหยิบชุดว่ายน้ำไปใส่ด้วย โดยสาวแมทได้อัปเดตรูปและคลิปของตนเอง ทั้งในรูปปกติและอินสตาแกรมส่วนสตอรี่ตอนลงเล่นน้ำให้เห็น ซึ่งบอกเลยว่าหุ่นเธอดีมาก สวยมากและเซ็กซี่มาก โดยหลายคนพากันชมหนักมากว่าออร่าสาวแมทจับแล้ว บ้างก็บอกว่าทำไมดูดีขึ้น สวยสง่าขึ้นและรักสาวแมทหนักมาก บ้างก็บอกว่าชอบแมทมีความสุขนะ ดีใจที่มีวันนี้เป็นต้น